เออ สุดยอดครับทางแดก ไอ้อยู่บุ้งว่าแตก ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้องครับนี่ ไปขอบนี้เลย ดักไปไปไปหญ้าหลังนึงกระดักไปดีใกล้ๆกัน คือหาบ่เห็นบ่เห็นเลยแต่ปกติมันสิจอมขึ้นเลยเด้
มันลอยลงหรือเปล่า
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวภารกิจนี่เดี๋ยวผมค้นหากันจะข้าวกัน ต้องไปนี่ ใส่เก่าเหลือเหลือเก็ดครับพี่น้องครับเสียสองหลัง ไปเดี๋ยวไปเทพี่น้องมึงมาได้หน่อยได้หลายบันได เอาครับพี่น้องครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาดักกุ้งครับแล้วก็มื้อนี้ผมสิเฮ็ดสูตรเนี้ยให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้เป็นสูตรแปลกๆครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อมื้อนี้ครั้งแรกที่มาลองครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิลองใส่ นมตัวนี้เบิ่งครับพี่น้องครับ สิผสมกับห้ำกับอาหารปลาดุกครับพี่น้องครับแล้วก็สิใส่ซอสแกงไปเลยมาเบิ่งวิธีผสมครับพี่น้องครับ ครับ อาหารปลาดุกผมแช่น้ำมาแล้วครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่มาผสมกันกับห้ำ ใส่ลงไปเลย อันนี้ห้ำขัวครับห้ำเกา มันเหลืออยู่หน่อยนึงมาผสมใส่เลยครับพี่น้องครับ นี่ ใส่ห้ำเข้าไปหลายๆครับวันนี้คาดว่าสิลงในประมาณเจ็ดแปดหลังนะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับใส่เข้าไปเลยล่ม เป็นล่มจืดครับเดี๋ยวลองขันมันก่อนครับมันติแขนปะ เน้นห้ำครับพี่น้องครับห้ำหลายเติบเด้ โอเคครับพี่น้องครับเข้ากันแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจิปั่นแล้วก็ใส่ในหมู แล้วก็ดักให้พี่น้องเบิ้งจักหน่อยครับพี่น้องครับ หลังแรกลงนี้เลยครับพี่น้องครับ จะถิ่มจะปากันเด้อครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแหละเป็นเดือนละ น้ำค่อนข้างดีแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับหลังต่อไปครับ โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมใส่พี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แล้วก็มาถ่ารุ่นกันมื้ออื่นว่ากุ้งสิเข้าหลายปานใดครับ ปกติแล้วเฮามาดักก็เวลามันหน่อยครับพี่น้องครับได้ใส่ดักตั้งเว้นให้พี่น้องเบิ่ง สี่ห้าชั่วโมง สามสี่ชั่วโมง มื้อนี้สอดแกงครับพี่น้องครับเดี๋ยวสอดแกงมาเบิ่งกันว่ากุ้งสิเข้าหน่อยกันหลายปานใด โอเคครับมื้อนี้ ลาไปก่อนครับพี่น้องครับมื้ออื่นพอกันไหมไปครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ้อกันเช้าสวยเติบครับพี่น้องครับแดดออกจ้างปากเลยมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่น้องมายามกุ้งดักไว้ว่าน แต่ว่าก็สวยเติบแล้วครับพี่น้องครับ น่าจะ บ่ฮู้ว่าสิเข้าหลายบ่ไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่านผมดักไว้เก้าหลังครับ บ่แน่ใจว่าสูตรนี้สิได้ผลดีบ่ จังใดก็ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำครับพี่น้องครับ ไปครับไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับพี่น้อง ออกเบิดแล้วบ่เบิ่งดู หลังแรกลงๆครับพี่น้องครับ ยอดครับพี่น้องครับ นี่ งานหลังแรกครับ ไม่ได้ตอบเลยครับ เออ สุดยอดครับหลังแรก หลังจากไปนี่ เข้าบ่พอกันรถครับพี่น้องครับบ่ได้ ดักขามขึ้น รถเติบแล้วครับพี่น้องครับ ไปครับหลังต่อไปครับ โอ้นี่น้ำเลิกครับพี่น้องครับ เอาแล้วเลิกครับ อันนี้บ่น้อยคือกันครับพี่น้องครับ ถือว่าได้ผลดีเด้ โอเคนะ เขาไหลอยู่ครับพี่น้องครับแต่ว่าเสียอย่างเดียวน้ำเลิกไว้หน่อย งามใสๆครับพี่น้องครับ หลังดีไหม น่าสวยหลายกุ้งกำลังสิออกครับพี่น้องครับ เบิ่ง นี่เต็มปากหูเลย โอ้ กุ้งกำลังสิเริ่มออก หาบ่ออก มา มีแต่กุ้งนะครับนี่ มีแต่กุ้งแน่นๆเลย โอ้หลังดีจัดสกันไป เออ เออแดงๆครับพี่น้องครับ หลังนี้ประมาณสามขีดครับ สามขีดหนาๆไปเลย โอ้ มานมานมานมือไป หลังดีกับคักคือกัน หลังดีกับคักคือกันพี่น้อง ลูกขึ้นสวดนี่ไม่ต้องห่วงเลย อืม บ่น้อยได้นี่ก็ได้ สี่สิบบาทครับดิ ไปครับหลังต่อไปครับ นั่นมาเลยมึง ไปเขาลอยเขา ทางนี้เด้อบัดนี้เด้อ สวดบ่ อาด อาด อู้ อือตะกุ้งเด้ดิ แน่นๆพูดในหุยแม่นเบิดแม่นเบิดเด้ บ่ กุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ สุดยอดเลยนี่มันมัน มันเลยห้างเป็นมันเดิม นี่ครับ เอ๊ะเห็นกัน โอเคครับพี่น้องครับเหลืออีกอยู่หลายหลังเติบอยู่เหลืออีกสี่ห้าหลังหมดละ แล้วก็โดนๆลงเทือครับพี่น้องครับลงคลิปเทือแล้วก็พี่น้องจังได้ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเข้ามากดติดตามให้ผมนำ กดติดตามกดไลค์กดแชร์จะติดกันพยายามสิลงคลิปเรื่อยๆครับ ยากหลายอย่างครับพี่น้องครับเฮ็ดงานลงงานต้องหาอยู่หากินนำ วันหยุดจังได้เฮ็ดคลิปครับบางเทื่อก็บ่ได้เฮ็ดบางเทื่อก็บ่ได้หยุดไปครับหลังต่อไปครับบัดนี้ ยามกุ้งตากแดดครับ นี่บ่ ปื๊ด พี่น้องเอ้ยบาด พี่น้องเอ้ย ปูใหญ่ครับโลกลัวครับตัวเดียวเลยบาดไล่กินกุ้งผมบักหลายเลย โอ้ โอ้ เอาแบบบ่ทิ้งเลยกินอิ่มหลายบ่ทิ้งเลย โอ้ มาด้วยครับ พูน ทั้งปลาทั้งนี่ โลกลัวครับพี่น้อง แบ่งกันกันไปเลยโอ้สุดยอดนี่มันนี่มันขนาดว่าสวยดิใครอยู่บุ้งว่าแตก ไปครับหลังต่อไปครับพี่น้องครับนี่ ไปขอบนี้เลย หลังนี้นะ
กุ้งหรือปลามัด
สุดยอดเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ้งนะเอาบอกให้เอากันบอกให้เบา หอยปังคือหอยพวกเชอรี่ในปากบางเนาะ
เชอรี่
เบิ้งพี่น้องดิ หยากากสากเลย ชัดว่ากล่อง อู้หยากากสาก นี่ข้างในห้องเด้ โอ้นะอู้ย แน่นครับพี่น้องครับสูตรนี้สูตรนี้ดีได้บ้านนี่ครับ สูตรได้ดีเอาสูตรนั้นมาลงเด้อสูตรดักกุ้ง สูตรใดดีเอาสูตรนั้นมาลงครับพี่น้องครับสูตรดักกุ้งมีสูตรตายตัวเด้อ สูตรใดมันเข่าหลายเขาเอาสูตรนั้นมาลงโอ้ขนาดยามสวยเลยนี่ ไปครับหลังต่อไปดิหลังไกลๆกันเลยตะกล้องย่างไปห้อง หมาน คือความหมาน ไปนอกกัน ไปไปนี่ดิ เรียบร้อยแล้ว ไปหรอ เอ้า ไม่ใส่เบิด นี่หลังนึงก็เอาไปนี่ หลังนึงไว้นี่ละดิไม่เห็นรอบอ่ะ หลังนึงดิ โอ้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ เสียอีดีโอ้ มันจะกุ้งเสีย อุ้ย นี่สัตว์ เสียครับพี่น้องครับ มุ้งดักกุ้งผมเสียสองหลังบัด โอ้ยมันยังพันเบิดสมัยหาออกของกันอยู่เนาะ
แม่นมันลงเลิกบ่
อี ดักไว้นี่ไหม ดักไว้ปลายหญ้านี่ไหม ดักไว้ปลายปลายหญ้าหลังนึงก็ดักไว้นี่ใกล้ๆกัน คือหาบ่เห็นบ่เห็นเลยแต่ปกติมันสิจอมกันเลยเด้
มันลอยลงหรือเปล่า
ไปครับพี่น้องเดี๋ยวภารกิจนี่เดี๋ยวผมค้นหากันจะข้าวกัน สรุปครับพี่น้องครับ งูเสียสองสองหลังครับพี่น้องครับ แปลกใจอยู่ มันยังบ่ทันเบิดยุคบ่ <laughs> ยังมียุคนี้อยู่เนาะหรือว่ามันเจริญแล้วมันก็สิยังสิบ่มีของขายแบบนี้ หาอยู่หากิน เข้ามาหาอยู่หากินแต่ว่าถ้ามาเจอสสถานการณ์แบบนี้มาเจอสภาพแบบนี้นี่โอ้ บ่ค่อยดีปานใด โอเคครับพี่น้องครับก็ถือว่าสองสองหลังนี้เข้ากับแบ่งเข้าไปกิน ทำบุญทำทานไปสำหรับคนที่ว่าเขาเจ้า อาจจะบ่มีแนวดักแนวหาอยู่คือกินหาอยู่หากินคือเฮา โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิไปสรุปให้พี่น้องเบิ่งอันตัวใดที่มันเสียแล้วก็เสียไป ครับผมอาจสิมาสวยก็ได้มื้อนี้ไปไปเบิ่งผลงานร่วมมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องครับผลงานร่วมมื้อนี้ ใส่เก่าเหลือเหลือเก็ดครับพี่น้องครับเสียสองหลัง ไปเดี๋ยวไปเทพี่น้องเบิ่งบัดได้หน่อยได้หลายปานใด โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็หมานแตะว่ากะ เสียมุงสองหลังครับพี่น้องครับบ่ได้มาดักดนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเข้ามาสวยนำล่ะ มาสวยก็อาจสิมาพอแล้วก็สิมายาม ยามแล้วก็สิยกไปเลย ก็ดิเพราะว่ามันเข้าน่าคิดว่าน่าสิเข้าหลายเพราะว่าเขาเอาสองหลังเพราะมันดักอยู่ใกล้กันครับพี่น้องครับ ถ้าดักไกลก็นี่ก็ ถ้าดักอยู่ใกล้กันคันเขาเห็นหลังนี้คันมันได้หน่อยเขาเขาก็สิเอาต่อล่ะผมคิดว่านะ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวไว้เทให้พี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกดติดตามให้ผมนำ และกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับพี่น้องครับ จากช่อง Esan bantidcee หลากหลายกับการเฮ็ดสูตรเนี้ยครับพี่น้องครับ สูตรเนี้ยว่ามีสูตรไทยโตสูตรใดดีเอาสูตรนั้นมาลงครับ ไปครับ สองโลไม่ถึงหรอกมั้งโลกว่าโลครึ่ง มีปลามาผสมด้วยไง
โอ้ครับ โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ โอ้โห
เข้าไปก็เรียบร้อยเลยเนี่ย โอ้
นี่ผลการร่วมครับพี่น้องครับ